นี่ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจปริญญาพาลุยด้วยนะครับ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ดี ไอ วาย by ปริญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้จักรยานเก่ามาคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดทำเป็นสกูตเตอร์ครับ หลังจากที่ผมถอดอุปกรณ์ออกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะตัดตรงนี้ นะครับเพื่อจะทำเป็นโค้งยื่นลงมานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลาะตรงนี้ออกนิดนึง นะครับ เพื่อจะทำให้มันเป็นโครงสกูตเตอร์ นะครับ เดี๋ยวไปตัดกันเลยครับผม สำหรับขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องตัดเหล็ก นะครับ เพื่อจะทำในส่วนของตรงกลางนะครับ ในการเหยียบ นะครับ ความยาวก็เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ กว้างอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ปาดมุมนะครับ เพื่อเราจะทำให้มันเข้ามุมนะครับ จากนั้นเราก็ไปเชื่อมให้มันเป็นโครงนะครับ ที่เอาสำหรับไว้เหยียบตรงกลางนะครับผม สำหรับตรงกลางนะครับ ให้เราเช็คความเหมาะสมด้วยนะครับ ก็เราต้องเช็คจากตัวของ ผู้ใช้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมเล่นกับลูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเอาความกว้างของตัวผมแล้วก็ลูกๆนะครับ ในการทำครั้งนี้ครับผม หลังจากที่คุณทำกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็นที่เหยียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็มาตัด นะครับ บริเวณตรงกลางของ จักรยานนะครับ แล้วก็มาร์กจุดไว้ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ผ่าออกแบบนี้ นะครับ เราก็ เตรียมตัวที่จะเชื่อมให้ แป้นเหยียบนะครับ กับล้อหลังอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมเชื่อมตัวกลางเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมจะทำเป็นตัว ตรงคอนะครับผมก็คือความยาวเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็หักมุมอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตร นะครับ ตัวนี้ต้องเช็คจากตัวรถนะครับ ก็คือเอาเทียบกับตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้ที่เราเชื่อมไป นะครับ ว่ามันโดนล้อไหมนะครับ แล้วก็มันโค้งพอดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเช็คดีๆนะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อม ตัวนี้ต้องเน้นหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่จะต้องรับน้ำหนักพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเน้นในเรื่องของการเชื่อมนะครับ สำหรับเหล็กที่ผมใช้นะครับ เป็นกาวไนท์แบบหกหุนนะครับ เส้นหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ไม่แพงครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์นะครับ ผมก็ตัด ความยาวนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ห้ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็สูงขึ้นมาเนี่ยประมาณ สามสิบ นะครับอันนี้คือคือต้องวัดจากตัวของผู้ใช้งานด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำแฮนด์มันนะครับหลังจากที่ได้แฮนด์กับคอเรียบร้อยนะครับก็มาเชื่อมติดกับตัวสี่เหลี่ยมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็คือผมใช้ล้อจักรยาน สิบหก นิ้วนะครับมาใส่ นะครับจะใช้หลักการในการไถไปก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี ที่สองนะครับผมสั่งมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมว่า อี พี ที่สองเนี่ยผมจะทำการใส่ไฟฟ้าเข้าไปนะครับมันจะได้กลายเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับผม นี่ เรียบร้อยไหมบ้างคะสนุกไหมคะลูกสกูตเตอร์
สนุกมากค่ะ
โอ้โหมีลายสวยด้วย
ก็น่ารักด้วยนะคะเนี่ย
อือหือ
เจ๋งมากเลยค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือทำโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะต้องทำสีก่อนนะครับแล้วก็ลุยกันเลยนะลูกเนาะ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรแบบง่ายๆอย่างนี้เสมอๆนะครับ อาลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ